สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่channel TP Coder นะครับ ก็สำหรับในวิดีโอนี้เราก็จะมาอธิบายคอนเซปต์ของตัว backtracking นะครับ backtracking แล้วเนี่ยจริง ๆ มันก็ผมต้องบอกว่ามันเป็นวิธีย้อนรอยเนาะก็คือว่าเป็นคอนเซปต์ของถ้าเกิดว่าชื่อภาษาไทยก็คือการย้อนรอย ย้อนรอยก็คือว่าคอนเซปต์ของมันเนี่ยมันจะเป็นอ้างอิงจากคอนเซปต์ของตัว recursive นะครับผม recursive ก็คือก็คือว่ามันจะเป็นเหมือน เราพยายามที่จะลองนะครับผมลอง state อีก state หนึ่งสมมติว่าเราอยู่ใน state ปัจจุบันนะครับผมแล้วเราต้องการที่จะ move ไปอีก state ถัดไปเนี่ยเราก็ลองแล้วถ้าเกิดว่ามันไม่ได้แล้วก็ถอยกลับมานะครับก็คือว่าเลือกแล้วก็ไม่เลือก ถ้าเกิดว่ามันถึงปลายทางแล้วเราก็เอาใส่ไว้ในตัว state result นะอันนี้คือเป็นคอนเซปต์ของ backtracking คร่าวๆนะครับ คราวนี้ผมจะเลื่อนไปที่ตัว pseudo code นะ นี่นะครับผมตัว backtracking เนี่ยคอนเซปต์ของมันก็คือว่าเราเนี่ยจะเอาตัว backtracking นะครับผมแล้วก็เริ่มตัว initial state นะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยในจังหวะที่เราเริ่มตัว backtracking ตัวนี้นะครับผมเราจะมีจุดที่เป็น recursive ของเรานะครับผมก็จะกลายเป็นว่าอ่ะถ้ามันยังไม่ถึง goal นะเราก็จะทำด้านล่างก็คือว่าเราจะเลือก possible solution ไปนะครับผมแล้วหลังจากนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ามันเป็น valid choice เราจะทำ choice นั้น แล้วก็เลือกที่จะเป็น backtrack ด้วยตัว new state ด้วย choice ด้วย choice ที่เราเลือก แล้วหลังจากนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าผลลัพธ์มันไปสุดทางแล้วเฮ้ยมันมันไม่ได้นะครับผม มันไม่ได้หรือว่ามันมันจบแล้วเนาะก็คือเราก็จะเราก็จะถอยจาก choice นั้น แล้วก็ไปทำ choice อื่นนะครับ อันนี้คือคอนเซปต์ของตัว backtracking นะ ก็เดี๋ยวผมเลือกเป็นตัว LeetCode question มา สอง อันนะครับ ผมให้ทุกคนเห็นภาพเนาะสิ่งที่ผมเลือกก็คือผมเลือกตัว subset นะครับ ตัว subset แล้วก็ตัวเอ่ออะไรนะ letter phone combination นะครับ โอเค letter combination of phone number เนาะก็คือว่าตัวนี้นะครับผมสิ่งที่ผมเลือกมาเป็นตัวตัวอย่างของตัว backtracking ก็คือว่าเนี่ยเราจะมีเซตจากทั้งหมดนี้นะครับผมแล้วก็ให้เราหา all possible solution ที่มันจะเป็นตัว subset นะก็คือตัวตั้งต้นนะก็คือว่า all possible subset ก็คือ power set เนี่ยก็คือว่าตัวเนี้ยตัว list ตัวเลขทั้งหมดนะครับผมเราต้องแจกแจงตัว list ทั้งหมด list ของเซตทั้งหมดเนาะก็คือว่า output ของมันก็จะเป็นดังนี้นะครับ ก็คือเราเริ่มต้นด้วย list เปล่าเนาะ list เปล่าก็คือ list ว่างเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ดิ set ว่างจะเป็น initial state ของตัว subset นะครับ แล้วก็เนี่ยเราก็จะค่อยๆแบบเลือก หนึ่ง แล้วก็เอาแบบว่าเก็บไปเป็นตัว result แล้วหลังจากนั้นก็ return ออกมานะครับ แล้วก็อันที่ สอง ก็คือ letter combination นะครับผมก็จะกลายเป็นว่า ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยเราก็จะทำสมมติว่าผมไม่รู้เหมือนกันว่าผู้ชมเนี่ยคุ้นกับปุ่มนี้ไหมนะครับ ก็ เป็นปุ่มจากโทรศัพท์สมัยก่อนเนาะก็เรากด digit เนี่ย digit สอง สาม ถ้าสมมติว่า เจ็ด กด digit สอง สาม เนี่ย all possible character เนี่ยมันจะเกิดเป็นอะไรได้บ้างนะครับ ก็จะมีถ้าเกิดกดปุ่มสองเนาะสองก็เป็น A นะครับผม แล้วก็คราวนี้เนี่ยมันจะเห็นว่ามันจะมี A B แล้วก็ C นะครับ ก็จะกลายเป็นว่าอ่าถ้าเกิดว่าเรากด สอง ก็จะมี A B C แล้วถ้าเกิดว่ากด สาม ก็จะเป็น D E F แล้วก็แจกแจงทุกๆ possible solution ในนี้นั่นเองนะครับ ก็ไปผมไม่ได้จะพาเขียนใน LeetCode นะ จะพาไปเขียนที่ตัว อ่า ไอ ดี อี ของผมนะ เดี๋ยวผมเอาใช้เป็นตัว subset ไปนะครับ เอา subset ไปก่อนไป เอ่อ private static void เอ่อ subset <coughs> ปึ๊บผมขอวางคอมเมนต์ไว้ก่อนนะครับ อืม โอเค คราวนี้อ่ะเดี๋ยวผมจะมาอันนี้กันนะครับ ผมก็เริ่มต้นที่ตัว initial state เนาะ ผมขอใช้เป็นตัว subset ตัวนี้นะครับ ปึ๊บ แล้วก็ให้แบบว่า print ตัว list เปล่า แล้วก็หลังจากนั้นก็คือ four letter combination อันนี้เดี๋ยวค่อยทำ อุ้ย ลบเกินนะครับ เดี๋ยวค่อยทำ เดี๋ยวเราทำ subset ก่อนเนาะ อ่ะ โอเค พอเราเริ่มที่ตัว subset นะครับผม subset เนี่ยเดี๋ยวเราจะอยากอยากผมอยากจะปริ้นตัวไอ้นี้ออกมานะครับผมเป็นตัว result ของตัวเลขเนาะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ผมอยากจะเป็น list of list integer นะครับ อ้าว result แล้วก็ตัวนี้ผมก็จะปริ้นนะครับผมเป็นตัว subset โอ้ย result สี่ไม่ใช่ result size นะครับ อ่ะ จะได้ตัวนี้ออกมาเนาะ เอ้ย ผมกำลังคิดว่าถ้าเป็น list of list integer เนี่ย กลัวมันจะ อ่าไม่เป็นไร เดี๋ยวทำไปก่อนแล้วกัน ถ้าเกิดว่ามันเป็น reference ค่อยว่ากันนะครับ อ่ะ คราวนี้สิ่งที่เราอยากจะทำให้ตัวตัวนี้นะครับผมเป็น subset เนาะ เราจำตัวนี้ให้ขึ้นใจนะครับผมไหนวะ ตัวนี้นะครับผมก็คือว่าเราจะเริ่มที่ตัว initial state แล้วก็ทำ backtrack นะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ผมอยากจะสร้างขึ้นมาอีกหนึ่งตัวนะครับผมเป็น private static um, void backtrack subset อืม <coughs> อันนี้คือ result เนาะสิ่งที่ผมจะทำก็คือ backtrack subset ตัวนี้นะครับผมโดยที่ว่าตัวที่ solution ที่ผมจะใส่เข้าไปนะครับผมก็คือว่าอ่ะนี่คือเป็นเซตทั้งหมดที่เรามีนะครับก็เป็น list of integer นะแล้วก็ตัวนี้เป็น list of หนึ่ง สอง สามอ้าวอะไรวะน่ะหนึ่ง สอง สามโอเคปึ๊บจัดแล้วหลังจากนั้นก็ผมก็จะโยน list ตัวนี้เข้าไปนะครับผมโดยที่ว่าตัวตั้งต้นของผมเนี่ยนะครับผมตัวตั้งต้นของผมก็คือผมอยากจะเเริ่มต้นที่ตัว current index ที่ศูนย์นะครับก็คือตัวนี้เป็นตัวแรกเนาะ index ที่ศูนย์แล้วอันต่อไปก็คือจะเป็น initial state เนาะ initial state ของผมก็จะเป็น new array list ก็คือ list เปล่านะครับอ่ะไหนดูซิผมมันขาดอะไรไปไหมถ้าเกิดว่า list ตัวนี้อ่าเป็นตัว input ของเราแล้วหลังจากนั้นก็เริ่มต้นที่ index ศูนย์อืมโอเคก็ใช้ backtrack subset นะครับผมก็จะโยนเข้าไปปั๊บเอ้ยไหนวะเอาทำไมมันถึงแบบว่าไม่ได้ขึ้นให้แบบอะไรนะ inject ตัวนี้เข้าไปนะแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับก็ไอตัวนี้จะเป็น index เนาะ current index index โอ้ย index แล้วก็ไอเจ้าตัวนี้ผมจะเป็น list of integer นะครับอ่า current state อืมอ่ะคราวนี้อ่ะผมก็อยากจะให้ไอ้เจ้าตัวนี้นะครับผม backtrack ลงไปเนาะก็จะกลายเป็นว่าอ่าตัวนี้เนี่ยก็ถ้าเกิดว่าเราเริ่มที่ตัว list เปล่าเนาะผมก็จะเอาเป็นตัว result เฮ้ยผมลืมเอา result เข้ามาด้วยนะลืมเอา result เข้ามานะครับปั๊บ result อืมเอาอย่างนี้แล้วกันโอเคก็คราวนี้พอถึง result แล้วนะครับผมก็เราก็จะใช้เป็นดังนี้นะครับผมก็คือว่าพอเราแบบเอาอันนี้เข้ามาแล้วเนาะก็จะเป็น result แล้วก็ add นะครับผม new array list current state นะครับก็คือว่าอ่ะเราก็ใส่เป็น state ปัจจุบันเข้าไปนะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะทำการ for นะครับ Int i เท่ากับ index นะน้อยกว่า list size นะครับผมแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเริ่มทำการ backtrack ทีละตัวนะครับ โดยที่ว่า พอเรา backtrack ตัวนี้ไปแล้วเนาะแล้วมัน step ตัวถัดไปเนี่ยมันก็จะเริ่มต้นที่ index ถัดไปอย่างเดียวนะครับเรามันจะไม่มีย้อนกลับมานะ ก็ <coughs> คราวนี้ก็จะกลายเป็นเลือกนะครับผมก็จะกลายเป็น list แล้วก็ ตัวนี้เป็น current state เนาะถ้าเกิดว่าผมอยากจะให้มันแบบเอาออกง่ายๆ ผมคิดว่าน่าจะใช้เป็น queue link list โอเค ผมใช้เป็น queue แล้วกันนะครับ เอ้ย เอาเป็น link list นั่นแหละ link list เลยนะครับผมไม่ใช่ queue นะ link list เลย <coughs> แล้วก็ไอตัวนี้นะครับผมก็จะให้ตัว current state นะ add ตัวแรก add ตัว index นั้นเข้าไปนะครับ แล้วก็ move remove ออกนะครับผมเอ่อ remove last อยู่ไหนวะ อ่า remove last ตัวนี้ แล้วก็เดี๋ยวเรามา backtrack subset กันนะครับ ผมก็ไอตัวนี้บวกขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ปั๊บ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่า backtrack subset ของเราเนี่ยผลลัพธ์จะเป็นยังไงเนาะ อ่ะ ไหนดูซิหนึ่งหนึ่งแล้วก็สองสามหนึ่งสองหนึ่งสามอยู่ไหนวะหนึ่งสามสองสามหนึ่งสองสามอ่ะ ประมาณนี้นะครับผมก็อันนี้คือรูปแบบของการทำเอ่อ backtracking นะครับผมในรูปแบบของ subset นะ อ่ะคราวนี้เอ่อ phone letter combination phone letter combination เอ่อถ้าเกิดว่าเขามีแบบปุ่มนี่ผมจะดีมากเลยอะแต่ว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวแป๊บนึงผมไปเอาไอ้นี่มาก่อนนะ เอาไอ้เฮ้ยไม่ไม่ต้องไม่เอาเอาอย่างนี้แหละเอาเดี๋ยวผมสร้างขึ้นมาเองแล้วกันนะครับ ก็จะเป็น result นะผมก็เอาตัวนี้มาปั๊บแล้วก็ phone letter combination result นะครับผมก็จะเป็น string ที่เรา input เข้ามาเนาะก็ string digit นะครับผม digit เอ่อเยอะไปนะครับ <laughs> สอง สาม นะ <coughs> มันไกด์เราเยอะไปนะครับผม digit อันนี้จะเป็นเอ่อ backtrack backtrack เอ่อ letter combination โอเค ก็เดี๋ยวผมจะตัวนี้เป็น link list เนาะ ถ้าเกิดว่า ถ้าเป็น link list เหรอ ถ้าเป็น string เนี่ยมันจะนี่หน่อยนะ ผมคิดว่า มันเป็น string ใช่ไหม list string join list string join list string join เอ่อผมใส่เป็น link list ไปก่อนแล้วกันแล้วกัน <coughs> ตัวนี้เป็น result ที่ return เป็น string นะครับ แต่มันนะผมผมลืมแป๊บนึง เราใช้ string builder ได้ไหมนะ string builder ปึ๊บ แล้วก็ อ๋อ เราใช้เราใช้เป็น character ได้อะนึกออกแล้ว <coughs> ปึ๊บ แล้วก็ link list ตัวนี้นะครับผมเราใช้เป็น character ได้ ก็จะเป็นตัว current state แล้วก็ตัวนี้เป็น link list of character นี่ ก็จะได้ดังนี้ออกมานะครับผม อันนี้ก็จะเป็น index มา แล้วคราวนี้เราจะทำยังไงนะครับผม เราเอา result เข้าไปแล้วปั๊บ digit นะครับผมก็เราจะเริ่มที่ตัว digit ก่อนเนาะ ก็คราวนี้เนี่ย อืม ผมขอคิดดูก่อนว่าเราจะทำยังไงนะครับ digit ของเรามันจะมี สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า โอเค เดี๋ยวผมขอไปแปลงมาก่อนนะ อ่ะ โอเค ผมกลับมาแล้วนะ ผมเอาไอ้ตัวนี้มาด้วยนะครับผมก็ไปทำให้มันง่ายขึ้นนะครับ ก็มา อันนี้ก็คือเป็น digit นะครับผมก็ผมก็จะ get digit ของ index นั้นๆนะครับผม แต่ว่าก่อนหน้าที่จะถึงตอนนั้นก็คือว่า ด้วยความที่ว่าเราจะต้องเช็คก่อนว่าอ่ะถ้า digit กับ length แล้วก็คือว่าเราจบถึง state สุดท้ายแล้วเนาะ ก็เราก็จะเอาตัว current state ตัวเนี้ย to string นะครับผมก็คือว่าเอา link list of character ตัวนี้นะครับผม to string อืม ผมคิดว่า to string นี่มันน่าจะไอ้นี่ป่ะ join ปุ๊บ แล้วก็ current state อ่าตัวนี้มันจะต้องถามหา char sequence เหรอ current state อ๋อ โอเค ถ้ามันมันต้องเป็น char sequence นะเดี๋ยวผมขอแปลงให้เจ้าตัวนี้เป็นตัวอ่า char sequence โอเค เฮ้ย นี่ได้ปะเมื่อกี้เห็นว่าแวบอ่ะไม่เป็นไร อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับผม เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมใส่ to string ไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวดูว่าผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงนะ แล้วก็จบการทำงานนะครับผมอ่าคราวนี้เนี่ย ไอ้เจ้าตัวนี้นะ ผมก็จะทำการ get path เนาะ ก็จะเป็นตัวอ่า int digit นะครับผมเป็นอ่า char at ลบศูนย์นะ โอเค มันก็ทำไว้ให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็คราวนี้ผมก็จะให้ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยนะ get path ก็คือว่าตัว possible character ออกมานะครับ ผมก็จะกลายเป็นอ่า string possible char ก็จะกลายเป็นเอ่อไม่ใช่ string value of แล้วก็จะเป็น get path นะครับผม แล้วก็ใส่ digit เข้าไป โอเค ผมก็จะได้ char ชุดนี้มานะครับผม แล้วคราวนี้เนี่ยสิ่งที่ผมจะทำก็คือ ผมจะเอาไอตัวนี้นะครับผม เอาซาเอา char ตัวนี้เนี่ยใส่เข้าไปนะครับ ก็เอ่อ ก็จะกลายเป็นเอ่อ for อ่า for char possible to char array นะครับผมแล้วหลังจากนั้นเนี่ยผมก็จะใช้ตัว current state นะครับผม as c แล้วก็จะใช้ตัว current state แล้วก็ remove last นะครับอ่ะแล้วคราวนี้ก็ผมก็จะใส่ backtrack เข้าไปปั๊บแล้วก็จะเอา digit ที่ถูกโยนเข้ามาตัวนี้เนาะก็ char at index นะครับผม index บวกหนึ่งแล้วก็ result แล้วก็โยน current state เข้าไปนะครับคราวนี้อ่ะเดี๋ยวผมขอลองดูก่อนเนาะผมไม่แน่ใจตรง to string ตัวนี้แหละผมกำลังคิดว่ามันน่าจะระเบิด เอ้ยมันมันมันได้เว้ย โอเค มันได้ตรงที่ว่ามัน return เป็นตัวนี้เนาะ A D A E นะครับ แล้วก็ตัวนี้สิ่งที่ผมเป็น to string เนี่ย ก็คือว่า A D A E A F เอาแค่ว่าตอนเนี้ย solution มันเป็น A D A E A F B D B E B F C D C E C F อ่ะโอเค ตอนนี้คือ algorithm ตัวเนี้ยถูก แต่ว่าผมจะแปลงให้ตัวนี้มันถูกต้องยังไงนะครับ ต้องแปลงให้มันเป็น string format ตัวนี้เนาะ ก็ด้วยความที่ว่าไอ้เจ้าตัวนี้เป็น current state string นะครับผมผมกำลังคิดว่าผมอยากจะแปลงให้ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยมันกลายเป็นตัวนี้จังเลยอะอ่ะเอางี้แล้วกันนะครับ เป็น string builder ปึ๊บ มันมีท่าที่ดีกว่านี้ดิ current state stream อืม <coughs> string เอ่ออันนี้ก็คือจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ state อ่ะโอเค state ก็จะเป็น current state แล้วก็เมื่อกี้เป็น string join เนาะ char sequence delimiter อ่ะโอเคปึ๊บ แล้วก็เอาเป็นตัว current state เข้ามา link list character อ่ะถ้าเกิดว่าผมเปลี่ยนเป็นอันนี้ล่ะ เดี๋ยวผมขอลองเป็น string builder นะ อืม เอ่อ refactor โอเค ได้เป็น string builder มาแล้วนะครับ แล้วก็ให้ไอ้เจ้าตัวนี้นะครับผมเป็น current state append อ้าวไปไหนวะ append c เปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะครับ append c แล้วก็ตัวนี้จะเป็นอ่ายังไงนะ remove delete char at นะ delete char at ตัวสุดท้ายนะครับผม current state ลบหนึ่งก็คือ delete ตัวสุดท้าย แล้วหลังจากนั้นเนี่ยผมก็จะเอา current state to string แทนนะครับอ่ะตัวนี้เราก็จะได้เป็น string แล้ว นี่นะครับผม A D A E อ่ะโอเค ก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวเอ่อ backtracking นะครับผมก็หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับผมขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ